คนอะไรพ่อแม่ไม่สั่งสอน
แกมาด่าพ่อกับแม่ฉันทำไม นั่นปู่แกนะเว้ย
พ่อ
เออ
เรียนต่อไปอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนึกถึงการชนแก้วเหล้าที่บางบาจังหวะตบหัวดาพอโคจะหาแล้วบอกว่า20 ปียังไม่พอ
เรื่องราวอันยาวนานของซิทคอมเป็นต่อปัจจุบันก็ 20 ปีแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซิทคอมเรื่องนี้มีมากมายเลย ตัวละครหลากหลายคนหมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามานะครับ เนื่องจากซิทคอมเรื่องนี้อยู่กับเรามายาวนาน และมีความเกี่ยวพันกับความรักความผูกพัน ความสัมพันธ์ระหว่างคนในสังคม จึงไม่แปลกนะครับว่าตัวละครหลักเกือบทุกตัว มักจะมีตัวละครที่เป็นครอบครัวหรือเครือญาติของตัวเองโดยเฉพาะเป็นต่อจะมีตัวละครสมทบที่เป็นครอบครัวหรือญาติของเป็นต่อหลายคนเลยแหละครับ เพื่อนๆหลายคนน่าจะอยากรู้นะครับว่าครอบครัวของเป็นต่อมีใครบ้าง และแสดงโดยนักแสดงท่านไหน ดังนั้นวันนี้ SDT จะพาเพื่อนๆไปพบกับครอบครัวของเป็นต่อ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเป็นต่อครับ
ฉันตรึงใจค่ะ
แม่
สำหรับพอใจคงไม่พูดถึงกันนะครับ เรารู้อยู่แล้วนะว่าเธอเป็นน้องสาวของพี่เป็นต่อ แถมเธอยังเป็นตัวละครหลักของซิทคอมเรื่องนี้ด้วย ดังนั้นขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกในรายละเอียดของพอใจอีกครั้งหนึ่งคอยไปติดตามชมกันครับ ไปคนแรกครับผม คุณพ่อของพี่เป็นต่อก่อนเลยนะ คุณพ่อพี่เป็นต่อก็ต้องเป็นพ่อของพอใจด้วยนะครับ พ่อพี่เป็นต่อชื่อว่าต่อพงษ์เหรียญทองแสดงโดยคุณนิรุตสิริจันยาหรืออนิงของเรานี่เอง พูดถึงคุณต่อพงษ์ก่อนนะครับ คุณต่อพงษ์เหรียญทองเนี่ยแกเป็นพ่อของพี่เป็นต่อกับน้องพอใจ ซึ่งปัจจุบันแกอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ปลูกไร่สตรอเบอรี่แล้วก็ผลไม้อีกหลายอย่าง ใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ที่นั่นครับผม แต่ชีวิตบั้นปลายของแกเนี่ยออกจะแนวโลดโผนหน่อยนะครับ บางทีแกก็มาหาลูกที่กรุงเทพแล้วก็พาผู้หญิงมาลองใจลูกบ้าง ลองใจลูกเขยบ้าง คือแกไม่คิดว่าแกแก่นะครับ ถ้าจะดูเรื่องของอายุของแกก็น่าจะไปเข้าไป 70 แล้วมั้ง แต่แกยังจีบสาวๆ มีสาวๆ มาคอยดูแลแกตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าสาวๆคนนั้นจะมาในฐานะอะไร พี่ต่อพงของเรา เอ้ยไม่ใช่ พ่อต่อพงของเรา แกก็ทันสาวๆทั้งหมดเลยครับ เพราะแกคือพ่อของตัวพ่ออีกทีนึงคือตัวพ่อของตัวพ่อคาสโนวานั่นแหละครับ ฉะนั้นหลายคนมักจะเป็นห่วงว่า คนแก่คนนี้จะถูกหลอกอีกหรือเปล่า พี่เป็นต่อเคยบอกกับขั้นเทพไปแล้วว่า มึงไม่ต้องห่วงหรอก มึงดูซิว่ากูเป็นใคร นั่นเขาพ่อกู พ่อของสิงห์เลยนะมึงไม่ต้องห่วงเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแกเป็นตัวพ่อของคาสโนวาดังนั้นไม่จำเป็นต้องห่วงแกครับแกเคยมาครั้งหนึ่งมาเจอกับขั้นเทพเล่นงานขั้นเทพสงอมเลยนะครับเกือบไม่ได้เป็นลูกเขยเนี่ย <laughs> มีโอกาสลองกลับไปดูกันนะส่วนคุณนิรุตเองแกเป็นดาราเจ้าบทบาทครับเป็นนักให้เสียงสารคดีด้วยนะแถมยังนับถือกับคุณชาคริตเป็นพ่อลูกกันเลยทีเดียวแหละครับเลยกลายเป็นพ่อลูกทั้งในจอแล้วก็นอกจอเลยนะครับจริงๆต่อพงปรากฏตัวในซิทคอมเป็นต่อหลายครั้งอยู่นะล่าสุดก็น่าจะเป็นปี 2018 EP ที่ 19 ตอนพ่อจ๋าปะทะพ่อจริงว่างๆลองไปดูกันนะครับคนถัดมาจากพ่อก็ต้องมาที่แม่ครับผมคุณแม่ของเป็นต่อชื่อว่าตรึงใจเหรียญทองแสดงโดยคุณเพ็ญพักสิริกุลครับที่อยากจะบอกก็คือพ่อกับแม่ของเป็นต่อแยกทางกันนะครับที่เรารู้ก็คือคุณพ่ออยู่ที่เชียงใหม่นะส่วนคุณแม่ตอนนี้ไปอยู่ต่างประเทศนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะฮะ เธอมีแฟนใหม่อยู่ที่อเมริกานะมีบางครั้งที่เธอกลับมาเยี่ยมลูกในช่วงเป็นต่อตอนอยู่ช่อง3ด้วยนะครับ ก็ตามประสาแม่แหละอาจจะมีมาบ่นบ้างแต่แม่ของเป็นต่อเป็นคนฉลาดนะครับรู้จักที่จะสอนลูกใช้สถานการณ์สอนลูกได้ดีมากเลยแหละครับแต่น่าเสียดายนะที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับพ่อของเป็นต่อตรงนี้ซิทคอมอาจจะบอกเราว่าตระกูลนี้เนี่ยยากที่จะสมหวังในด้านความรักนะครับถึงแม้จะมีลูกด้วยกันแล้วก็ตามก็อาจจะเลิกลากันก็ได้ครับผมดูอย่างเป็นต่อกับพอใจสิครับตอนนี้ยังไม่ได้ลงเอยกับใครเลยจนถึงขั้นจะแต่งงานก็มีนะแต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้แต่งไม่รู้ว่าตระกูลเหรียญทองนี้โดนคำสาปอะไรมาหรือเปล่านะครับ คุณเพ็ญพักสิริกุลเธอคือดารารุ่นใหญ่นะครับหลังๆเธอมักได้แสดงเป็นคุณหญิงเป็นคุณนายเป็นคุณแม่แต่เพื่อนๆหลายคนที่เป็นคนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้นะครับว่าเธอคือดาราสายเซ็กซี่มาก่อนนะครับถ่ายแบบเซ็กซี่เลยนะฮะคือพูดมากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเกลียดผมเอา พูดเจาะลึกมากเดี๋ยวโดนด่ามาหลายคลิปแล้วนะฮะแต่เพื่อนๆลองกลับไป search ดูว่าเพ็ญพักสิริกุลเนี่ยเธอเป็นดาราที่เซ็กซี่ขนาดไหนหนุ่มๆหลายคนในสมัยก่อนเรียกว่าเสียคนเพราะเธอมาเยอะแล้วนะฮะ <laughs> เสียคนยังไงลองย้อนกลับไปดูครับผมเอาเป็นว่าเธอเป็นดาราที่มีชื่อเสียงเอามากๆนะครับตอนที่คุณแม่ของเป็นต่อปรากฏตัวมีอยู่หลายตอนนะถ้าเพื่อนๆอยากดูขอแนะนำตอนนี้ครับเป็นต่อช่อง3ตอนที่221ตอนหมามีรีเทิร์นครับพูดถึงผมก็อยากให้คุณเพ็ญพักสิริกุลหรือแม่ของพี่เป็นต่อกับน้องพอใจเนี่ยมีโอกาสกลับมาในช่วงปัจจุบันบ้างนะครับอยากให้เธอกลับมาไม่รู้ว่าเสียงนี้จะถึงทีมงานของเป็นต่อหรือเปล่านะครับ คนถัดมาไปที่น้องสาวครับผมอ้าวก็บอกแล้วไงครับว่าคลิปนี้จะไม่พูดถึงพอใจ เป็นน้องสาวอีกคนหนึ่งครับซึ่งเป็นน้องสาวต่างพ่อของเป็นต่อแล้วก็พอใจครับนั่นหมายความว่ามีแม่เดียวกันแต่คนละพ่อนั่นเอง เธอชื่อไพลิน จริงๆในข้อมูลบอกว่าเธอนามสกุลเหรียญทองแต่ผมไม่คิดว่าอย่างนั้นนะครับน่าจะเป็นข้อมูลที่ผิดเพราะเธอเป็นลูกคนละพ่อกับพี่เป็นต่อครับฉะนั้นนามสกุลอาจจะไม่เหมือนกันนะไพลินแสดงโดยคุณส้มณัฐวราหงสุวรรณคนนี้เป็นพิธีกรรายการดิสนีย์คลับครับเพื่อนๆหลายคนรุ่นเก่าๆน่าจะรู้จักรายการดิสนีย์คลับนะครับรายการดิสนีย์คลับเป็นรายการที่นำเสนอการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์ครับการ์ตูนที่ผมชอบมากตอนนั้นก็คือมิกกี้เมาส์นะครับ
เฮ้สวัสดีครับผมเองมิกกี้เมาส์
สนุกเลยแหละครับโดยเฉพาะเสียงของมิกกี้เมาส์นี่ไม่รู้ว่าคนพากย์เอาเสียงอะไรมาพูดนะครับเก่งมากๆเลยนะ ซึ่งรายการนี้จะมีพิธีกรอยู่2คนพูดชื่อมาอีกคนนี่จะทึ่งกันเลยนะฮะเพราะคนนั้นก็คือเป๊กผลิตโชคครับผม
ถ้าเกิดน้องๆไปเที่ยวที่สวนสัตว์เนี่ยนะครับน้องๆก็จะต้องปฏิบัติตามกฎของสวนสัตว์อย่างเคร่งครัดเลยนะครับ เพราะว่าอย่างมีน้องๆบางคนเนี่ยเขาอาจจะหวังดีให้อาหารสัตว์เนี่ยนะครับ
ดังนั้นคุณส้มณัฐวราตอนนั้นเป็นพิธีกรคู่กับคุณเป๊กผลิตโชคนะครับจากนั้นเธอก็มีผลงานในวงการการแสดงในวงการบันเทิงเยอะอยู่พอสมควรนะเธอเข้ามาในซิทคอมเป็นต่อในฐานะน้องสาวคนสุดท้องของพี่เป็นต่อครับดังนั้นนี่ก็นับเป็นครอบครัวของเป็นต่ออีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเธอปรากฏตัวในซิทคอมเป็นต่ออยู่ในช่วงเป็นต่อ original ช่อง 3 ครับผมตอนที่ 48 ตอนน้องคนเล็กครับผมจริงๆตอนนี้สนุกมากนะครับเพราะว่าปกติแล้วตระกูลเหรียญทองเนี่ยมีพี่น้องกันอยู่แค่2คนแต่การมาของน้องไพลินเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเธอมีความเก่งในด้านการทำอาหารมากกว่าพอใจอีกนะจนทำให้พอใจรู้สึกนอยรู้สึกอิจฉา เรื่องราวจะเป็นยังไงลองกลับไปดูกันนะครับ และคนสุดท้ายถือว่าเป็นครอบครัวที่ไม่ได้อยู่ในสายเลือดเดียวกันแล้วกันนะครับคนนี้คือน้องเสือน้องเสือแสดงโดยสิงโตเดอะสตาร์ครับซึ่งตอนนั้นแกกำลังดังเลยนะแกก็เลยได้รับบทเป็นน้องชายของเป็นต่อแล้วก็พี่พอใจครับการมาของแกเดินทางมาเพื่อพบพี่เป็นต่อและพี่พอใจโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าแม่ของแกเคยบอกว่าแกมีพี่น้อง2คนอยู่ที่กรุงเทพณตอนนั้นเป็นต่อกับพอใจก็งงๆอยู่ เริ่มโทษพ่อแล้วแหละคือโทษต่อพงนั่นแหละเที่ยวไปไข่อยู่ที่ขอนแก่นสงสัยมีน้องอีกหลายคนแน่นอนแต่ด้วยความน่ารักและเป็นกันเองแถมมี DNA ความเจ้าชู้เหมือนกับพี่เป็นต่อด้วยนะจนเป็นต่อแล้วน้องพอใจรู้สึกผูกพันกับน้องเสือมากขึ้นครับแต่แล้ววันหนึ่งความจริงก็ปรากฏนั่นคือน้องเสือไม่ได้เป็นลูกของพ่อต่อพงนะครับแถมไม่ได้เป็นลูกใครที่มีความเกี่ยวพันกับตระกูลเหรียญทองด้วยนะ สรุปแล้วน้องเสือเนี่ยไม่ได้มีเชื้อสายตระกูลเหรียญทองแม้แต่นิดเดียวเลยนะแต่เมื่อคนเรามารักและผูกพันไปแล้วความเป็นพี่น้องยังคงอยู่ต่อไปครับถึงแม้จะดูเสียใจก็ตามแต่มันก่อให้เกิดความรักในฐานะพี่น้องที่ไม่ได้อยู่ในสายเลือดเดียวกันครับผมจึงนับว่าน้องเสือก็คือน้องชายของพี่เป็นต่อและพี่พอใจอีกคนหนึ่งครับเท่าที่รู้ครอบครัวตระกูลเหรียญทองก็น่าจะมีประมาณนี้นะไม่รู้ว่ายังขาดใครอีกหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆรู้ลองคอมเมนต์ไว้นะครับอยากให้ครอบครัวตระกูลเหรียญทองคนไหนให้กลับมาแสดงอีกลองคอมเมนต์ไว้ดูนะถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 